ภาคหนึ่งก็ยังยังไม่ได้มีเกิดนะตามที่ท่านแม่ทัพได้ ยื่นข้อเสนอไปตั้งแต่เมื่อ อะไรอะที่ว่าจะมีการประชุมในช่วงต้นเดือนที่ผ่านไอ้ปลายเดือนที่ผ่านมานะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้ว ก็ทางเราก็รู้อยู่อะว่าทางกัมพูชาเองเขาก็ไม่ตอบรับ ข้อเสนอที่เราต้องการนะครับ ก็ก็เป็นที่มาที่ไปว่ามันก็เลยพูดง่ายล้มกระดาน นะมันก็ก็ยังไม่เกิด ส่วนกองทัพอื่นผมไม่ทราบแต่ทัพหนึ่งเอาตามนี้นะครับในสิ่งที่กองทัพทำอยู่ตั้งแต่ท่านแม่ทัพสั่งการเนี่ยแล้วก็ได้มอบแนวความคิดนโยบายเนี่ยทางกองกำลังก็ดำเนินการนะครับอย่างบอกว่าจริงจังอ่ะ
ค่ะ
พูดง่ายคือทั้งหมดเราต้องสร้างสภาพที่เกื้อกูลในทุกเรื่อง
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยการอพยพพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ต้องได้รับความร่วมมือทางจังหวัด
ครับ
รวมถึงอบจด้วยที่เขาให้ให้การสนับสนุนทุกเรื่องพี่น้องประชาชนแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการฝ่ายปกครองทั้งหมดเนี่ยต้องถือว่าเป็นภาพที่ดีนะจังหวัดสระแก้วเราทำงานด้วยความความร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับสุดท้ายแล้วความปลอดภัยพี่น้องประชาชนเนี่ยตั้งแต่ผู้บัญชาการบกแม่ทัพ นะครับท่านให้ความสำคัญมากท่านก็สั่งการผมชัดเจนว่าให้ประสานกับทางจังหวัด จริงจังนะครับโดยเฉพาะการดูแลพี่น้องประชาชนนะ
ครับ ใน อืม
การเก็บกู้ทุ่นระเบิดอะค่ะ ตอนนี้ของหนองหญ้าแก้วเป็นยังไงบ้างคะ เสร็จสิ้นหรือยัง
ก็เมื่อวานนี้ก็ก็เจออยู่นะก็ทำก็แสดงว่ามันก็ยังมีตกตกค้างในพื้นที่นะครับก็เมื่อวานสามทุ่มนะก็ ก็เป็นที่น่าเสียใจอ่ะคือเขาพยายามขัดขวางฝ่ายตรงข้ามก็พยายามขัดขวางในเรื่องของการดำเนินการแล้วนี้มันจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยร่วมกันได้ยังไงนะครับแต่ทางเราก็ไม่ได้สนใจเพราะถือว่าผมทำหนังสือออกไปตั้งแต่วันที่เก้าแล้วผมแจ้งแล้วว่าผมจะทำแล้วมันทำในแผ่นดินเรานะแล้วก็ ฝ่ายนู้นก็ปฏิเสธผมก็คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว นะก็แต่ไหนแต่ไรละก็ถือว่ายังไงก็บ้านเราผมก็ต้องทำให้อย่างน้อยสุดประชาชนในพื้นที่ได้ประโยชน์ด้วยทหารทำมีความเสี่ยงแต่พี่น้องประชาชนในอนาคตพื้นที่มันปลอดภัยเรื่องพวกนี้ไปในตัวเขาก็ทำมาหากินนี่ผมก็บอกให้ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจหนึ่งสองเนี่ยก็จากนี้ไปเนี่ยถ้าประชาชนเขามีความต้องการจะทำมาหากินในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ดูแลเขาอย่าให้มีปัญหาในลักษณะว่าเฮ้ยเขาเข้าไปทำกินไม่ได้
ครับ
วันนี้เราพยายามเปิดพื้นที่นะครับให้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 พี่น้องประชาชนเขาได้ได้ใช้ประโยชน์แหละนะ
ครับ การผลักดันของชาวกัมพูชามันจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ไหมครับ เพราะว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้ชาวบ้านก็จะรวมกลุ่มกันเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้น ท่านมองว่า
อืมมันก็น่าห่วงนะก็แล้วแต่ผมผมก็ติดตามข่าวอยู่นะก็น่าเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่มีความรักชาติรักแผ่นดินแหละคือบอกแล้วมันไม่แพ้ไม่แพ้ทุกคนอ่ะไม่แพ้พวกผมอ่ะทหารมีหน้าที่อยู่แล้วต้องทำแต่ผมก็ก็ตอบตามนั้นอ่ะคือเมื่อเราได้เปรียบทุกวันนี้ผมยังรู้สึกว่าประเมินสถานการณ์ตลอด ได้เปรียบไหมอันนี้ก็ต้องต้องดูอ่ะอย่างความคำว่าได้เปรียบคือเราต้องเหนือกว่าในทุกเรื่องอย่างวันนี้เขาก็ยังพยายามติดตามความเคลื่อนไหวฝ่ายเราอยู่ผมขยับอะไรเนี่ยเขารู้หมด ถูกไหมผมถึงได้ตอนนั้นที่ผมลงไปที่หนองจานทีแล้วผมก็พยายาม ขอความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนพยายามช่วยกันปกปิดความลับในเรื่องของการบัตรการของฝ่ายความมั่นคงไว้ด้วยนะฮะในทุกเรื่องก็ได้รับความร่วมมือดีนะหลังๆหลายเรื่องที่ผมไปหรืออะไรต่างๆก็จะไม่ค่อยมีภาพ เป็นเรื่องที่ดี
อย่างการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจที่จะทวงคืนพื้นที่คืนถูกใช่ไหมคะ
ก็เป็นอย่างนั้น
อืม แล้ว
ต้องทำ
ค่ะหลังจากนี้จะมีการผลักดันยังไงบ้างอะคะสำหรับมาตรการจะเป็นการเจรจาก่อนไหมคะหรือว่าจะไม่เจรจาแล้ว
คือมันอยู่ที่เขา เราไม่เจรจาอยู่แล้วถ้าเขาขอเจรจามาแล้วเขามีความจริงใจคือไม่ต้องคลุมเครือทำหนังสือมาแบบคลุมเครือแบบ ขอประชุมแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ถูกไหมแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะ
อืม
ไอ้เรื่องที่เราขอไปอ่ะยังไม่รู้เลย เออคุณจะคุณจะคุยเรื่องนี้ไหมล่ะเออถ้าคุยเรื่องนี้มันก็จบไหม
อืม
แต่มาเพื่อขอเชิญประชุมไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
อืม
ก็กรอบกรอบเรื่องมันมีอยู่แล้วนะเอาจริงแต่ว่ามันก็น่าจะเอื้อนเอ่ยมาหน่อย
ครับ
ถูกไหม ก็เกรงว่ามันไปแล้วมันจะฟาวเหมือนทุกครั้งอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้อะไรขึ้นมา
ครับ
ปฏิเสธหมดยื่นข้อเสนอไป แล้วมันจะ มันจะเดินหน้าต่อกันยังไง
ค่ะทีนี้มีเรื่องของซาวผีเข้ามาค่ะผบค่ะตอนนี้ทางเรามีการเปิดซาวผีในพื้นที่ของเราแต่ว่าทางเขาเนี่ยก็มีการเอ่อร้องไปที่ IoT
ไอ้เรื่องนี้ ร้องก็ร้องไปผมก็ทำในแผ่นดินไทยผมผมก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ถูกไหมเขาก็มันก็ล้า ผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ยตื่น
อ๋อ
อ่าใช่ไหม แล้วทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยอ่ะก็มันทำในบ้านผมอ่ะแผ่นดินผมอ่ะ
ครับ
เออ
ตอนนี้กำ
อยากจะฟ้องเลยฟ้องไปผมผมไม่มายไม่แคร์นะเรื่องนี้
ตอนนี้กำลังใจของกำลังพลเราเป็นยังไงบ้าง
ดี เอาจริงพี่น้องทหารคือพร้อมอ่ะเอางี้ดีกว่า พร้อม เมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อได้เปรียบเอางี้แล้วกันนะครับ ให้สบายใจ
ขอบคุณค่ะผบ
นะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่ะ